เพราะนั้นการเวียนว่ายตายเกิดมันก็เลย ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะพูดถึง ถ้าเราฝึกจริงๆนะ การกู้ การตายเนี่ยนะ เนี่ยอธิบายเกือบทุกวันนะการตายเนี่ย การออกจากร่างเนี่ย มันยากกว่าการเกิด ในถ้ำมีใครอยากตายไหม ไม่มีอะ <laughs> ขนาดปวดหัวปวดท้องมันยังไม่กินยาไงใช่ไหม ถ้าลองไม่กินดิ มันก็ออกจากร่างแน่นอนนะ เพราะธาตุมันบีบไง นั่นแหะคือการตายละ ธาตุมันบีบเรา เราควบคุมไม่ได้อะ ทุกข์อะมันทุกข์อะ ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนทุกข์ทุกข์คือสิ่งที่ทนไม่ได้ไง มันทนไม่ได้มันต้องออกไป มันออกแบบไหนนะโอ้ถ้าฝึกมันก็ยิ้มยิ้มออกไปนั่นแหละ ควบคุมอยู่มันรู้นี่ ว่าควบคุมไม่ได้กูก็ไปก่อนนะ พวกนี้ส่วนใหญ่จะเกิดเลยฮะ ยกเว้นคนที่รอพระศรีก็จะไป เป็นเทวดารอ แต่ผู้ที่มาสร้างบารมีต่อไปก็จะเกิดเลย